มิน พีชญาเคลื่อนไหวล่าสุด มีหน้าชาหลังกระติกออกรายการโหนกระแส ต้องบอกเลยว่าทางด้านของไฮโซปอนั้นได้ประกาศบวชให้แตงโมนิดาชดใช้ตราบาปในใจ โดยไฮโซปอจ๊อบกระติกแซนได้มาออกรายการโหนกระแส ถึงสาเหตุการเสียชีวิตอย่างปริศนาของแตงโมนิดา โดยมีช่วงท้ายของรายการที่สังคมให้ความสนใจ เมื่อไฮโซปอนั้นได้ประกาศบวชให้แตงโมนิดาท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายในขณะที่กระติกผู้จัดการของแตงโมนิดาก็ได้กล่าวยืนยันว่าตนเองนั้นไม่เคยหลอกแตงโมเขาคือเพื่อนหนูจะหลอกทำไมหนูไม่เคยหลอกเพื่อนชวนไปเที่ยวไปลงเรือมีหลักฐานแค่ไม่ได้เอามาให้ใครดูไม่ได้เอาเพื่อนไปเป็นเด็ก entertain ล่าสุดนางเอกสาวอย่างมิน พีชญาก็ไม่อยู่เฉยเคลื่อนไหวล่าสุดมีหน้าชาหลังแก๊งบนเรือออกรายการโหนกระแสโดยงานนี้มิน พีชญาก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าผู้จัดการดาราที่ดีคือผู้จัดการที่ไม่ทิ้งเราเวลาที่เราเจอความลำบากที่สุดค่ะท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ